แบบแบบน้องเบสอะแบบน้องนี่คือแบบว่าสเปคใช่เลยปะ
ใช่เลย
ใช่เลยใช่ไหม
สเปคสวยมากๆจริงพูดจริง
จริงปะเนี่ยเอาดีๆ ตอบแบบไม่อวยกัน
โอ้โหไม่อวยอยู่แล้วผมผมเขินนี่ผมนี่ผมนัดล่าสุดแล้วไม่มาเนี่ยผมแบบรู้สึกน้อยใจมาก
เออ
พี่เป็นคนนัดหนูแต่ว่าพี่เทหนู
เฮ้ยผมไม่ได้เท
พี่เทหนู
<laughs> ไม่เขาดังมากไงช่วงนี้
โหยพี่แน็กอะดัง่มาก
อุ๊ยใช
เขาดังมากแบบ
นี่แฟนคลับพี่แน็กเต็มเลยนะ
เขาดังมากจนแบบว่าผม <laughs> ต้องหยุดไว้ก่อนอืม
จมูกบานเป็นคนบอกว่าจมูกบาน เอ้ยเดี๋ยวก่อนลืมลืมถามไปเลยว่าแป๊บนึงนะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวเอาคนดูมาหก
โอ้ยสวยจริงๆนะเนี่ย
หนูเหรอ
พันแล้วอะเอาอย่างนี้แล้วกันเ
ชมหนูเหรอ
ใช่ครับ
ดี๋ยวให้พี่แน็กกับน้องเบสอะ อันนั้นช่องไปก่อนเมาส์มอยกันไปก่อนแป๊บนึงนะ
อ๋อโอเคสวัสดีค่ะขอขยับเก้าอี้นิดนึงได้ไหมเหมือนหนูขอบเฟรมอย่างเงี้ยไม่รู้
สวัสดีครับ อุ้ย ได้เลยฮะขยับเข้ามาเลยครับผม
ขออนุญาตนะคะอุ๊ยขออนุญาตนะคะโอเค
สวัสดีค่ะ
โอ้ย <laughs> โอ้ย
สวัสดีค่ะอันนี้ส่งให้ดอกไม้
สวัสดีครับ
คุณเบสค่ะ
ผู้ชายให้หรือว่า
โอ้
ก็คุณสวยใช่
อ๋อให้ผู้หญิงให้เหรอ
นี่ส่งให้ดอกไม้
อ๋อให้หนูเลยอ๋อขอบคุณค่ะ
ใช่ให้ แล้วก็อันนี้ให้
อ๋อ
ให้คนรอ
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
คุณเบสเอาคุณคุณเล็กค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะแล้วก็
ถ้าเรียกอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็เอออยากฝากเออผู้ ที่รู้จักมากๆนะคะแล้วก็
ครับ
Happy New Year
โอ้ยเช่นกันฮะ
อ๋อ Happy New Year เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เจ้าของแบรนด์น่ารักมาก
เจ้าของแบรนด์อื้อหือคุณเบส
ค่ะ
อุ้ย
อะไรคะ
สวยมากสวยมากๆ เจ้าของแบรนด์สวยมาก
ชอบเหรอชอบแบบคนจีน
ๆอะไรเนี่ย <laughs> ชอบคนนี้ครับผม
แล้วเราต้องทำอะไรตอนนี้
ก็คือคุณไม่ต้องร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยผมอยากฟังเพราะว่าคุณแบบผิดนัดผมอ่ะ
อ๋อ พี่เป็นคนผิดนัดหนูพี่ต้องร้องเพลงให้หนู
เอาเดี๋ยวนะอันนี้คือเราพลาดอะไรไปหายแบบนึงอันนี้คือเขาให้ให้ดอกไม้กันแล้วเหรอ
ให้ดอกไม้ค่ะ
ใช่ฮะผมเตรียมไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับผม
จริงเหรอพี่แน็กเตรียมมาเลยเหรอ
ไม่จริงหรอกครับผม <laughs> นะฮะ
มาโอ้โห
ตอนแรกก็นึกว่าแบบอ๋อให้แบบให้กันอ๋อไม่เจ้าของแบรนด์เอาดอกไม้มาให้เราสองคน
เจ้าของแบรนด์น่ารักมากๆเลยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
คือตอนเนี้ย เราต้องทำอะไร
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ว้าว
อันนี้คือ
โอ้ยอันนี้ต้องเก็บดี
อันนี้คือ
<laughs> เป็นการไลฟ์ที่แบบว่าเดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ อ่ะพี่แน็กนั่งนั่งนั่งมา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 ก็วันนี้นะคะอุตส่าห์แบบว่าได้รับเกียรติจากแบบซูเปอร์สตาร์ตอนนี้เลยก็ว่าได้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้อันนี้ฝั่งนี้ได้
โอ้ยไม่ขนาดนั้น ไม่ไม่ไม่พี่แน็กพี่แน็ก
ฝั่งนี้ใช่
ไม่ประเด็นคือตอนเนี้ย เหมือนดิฉันอะ เป็นเป็นบาทหลวงอะเหมือนพิธีเหมือนพิธีเหมือนพิธีมาก
ครับ
ทุกคนว่าเหมือนปะเหมือนไหมเหมือนไหมเพราะว่ามีแบบว่ามีแบบมีดอกไม้วางเหมือนปะเหมือนไหมถ้าเหมือนพิมพ์เขาว่าเหมือนให้หน่อยได้ไหมคะเฮ้ยคือแบบ แล้วคือเหมือนฉันเป็นแบบสักขีพยานอะเหมือนเรามาอยู่ตรงกลางอะ
โสดอยู่ใช่ไหมโสดโอเคโอเคโอเค
โสดครับผม
เออใช่ลืมถามน้องน้องเบสโสดไหม
โสดเหมือนกันค่ะ
จริงไหมครับเนี่ยผม
โสดแบบ
จริง
โสดแบบโสดเลยใช่ไหม
ไม่เชื่อได้ไหมครับเพราะว่าผมติดตามคุณอยู่ตลอดนะครับโสดจริงไหมครับเนี่ย
เรื่องจริง โสดจริง
โสด
ผมก็เหมือนคุณนั่นแหละก็มีคู่จิ้นมีอะไรแล้วก็โสด
โอ้ยผมไม่มีผมไม่มีไม่มีครับผมมีแต่
ตอนนี้คุณไม่มีคู่จิ้นเหรอ ตอนนี้ไม่มีใครเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับผมไม่มีใครเลยครับผม
อ่า
คุณเบสสวยมากๆครับ
แล้วแล้วน้องเบสชอบแบบขออยากรู้สเปคน้องเบสอะชอบชอบประมาณไหน
เขาเขาเพิ่งด่าผมเองอย่าเลย
เอ้าเหรอ
แซวแซวแซว
ด่าตอนไหน
ไม่ไม่ผมผิดนะผมผิดนะ
อ๋
อ่ะ
ไม่ผิดไม่
อ
ยอมรับแล้วเหรอว่าพี่
ผิดไม่ผิดไม่ยอมรับไม่ยอมรับไม่ยอมรับเดี๋ยวเราเรายังมีเวลาเยอะ
ไม่เราเราเราน้องเบสชอบแบบว่าชอบ
สเปคเหรอคะ
ใช่สเปคแบบว่าสเปคไอ้นั่น
ชอบ รุ่นพี่ค่ะ
ครับ
อุ๊ย
ก็ชอบคนสูงกว่า
ใช่ครับผม
อุ๊ย
แล้วก็ชอบคนหล่อ
แล้วก็เสียงเข้มแบบผมด้วยนะ
อุ๊ย อุ๊ย
นี่ดูคุณดูสร้อยผมสวยป่ะดูดิ
เอาอย่างนี้
สวยอันนี้คือที่ให้กับทางแบรนด์เขาให้
เอาอย่างนี้ละกัน
ทางแบรนด์ <laughs> เขายังไม่ได้ให้แต่ผมหยิบมาใส่เองก่อน
ให้เอฟซี ใช่เฮ้ยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะไหนๆก็คือตอนเนี้ย
ค่ะ
มีทั้งแบบว่าพี่แน็กแล้วก็น้องเบสมาด้วยกัน ดังนั้นวันนี้เนี่ยอ่าโหเหรอสองอาทิตย์เจอกันอะไปไหน
สองอาทิตย์
มี
อ๋อ
ไม่ไง
งานเนาะ
ตอนนั้น หมายถึงตอนนั้นหรือเปล่าที่เรานัดกันว่าอีกสองอาทิตย์เราจะเจอกัน
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าคุณเบสเขาไม่ว่างแม่นี่ผมพูดจริงนะเพราะว่าผมดูเขาแบบเขามีอะไรทุกวันแล้วต้องแบบว่าไปเจอคนนู้นคนนี้ผมก็เกรงใจไง
ไม่
อ่า
กลัวแบบหนุ่มๆเขาว่าอะไรเงี้ย
ไม่หนูเคยไลฟ์แล้วหนูบอกแฟนคลับว่าให้ไปทวงพี่ด้วย
อืมไม่จริงอ่ะ
อ่าเฮ้ย
อืม
ทุกคนอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เนี่ยตัวเองผิดนะ
ในเมื่อตอนเนี้ยพี่แน็กก็โสด
ครับ
น้องเบสก็โสด
ค่ะ
ถ้าอันนี้ถามพี่แน็กแล้วถ้าสมมติว่าพี่แน็กแบบต้องปกติเล่นกีตาร์เป็นปะเล่นเครื่องดนตรีเป็นปะ
เล่นสู้เขาไม่ได้เขา
เฮ้ยน้องเบสน้องเบสเล่นเป็นเนาะ
คือไม่ผมต้องบอกก่อนเบสคือเขามาเคยเราเคยเจอกันเขาร้องเพลง
หนู
ที เอฟ ซี บอกผมอย่าร้องเพลงอีกเลยเพราะเขาร้องเพลงเพราะมาก
ไม่ ไม่ไม่ค่ะไม่ได้ขนาดนั้นพอได้
ไม่จริงไม่จริงร้องเพลงเพราะมากอันนี้คือ
พอได้
เนี่ย
ระดับนักร้อง
เนี่ยแล้วเราจะมานั่งอวยกันเอง
ตีกัน <laughs> ตีกันแล้ว
ระดับระดับลูกพี่
ครับ
มีแต่คนแซวแบบจมูกบานแสดงว่าต้องไม่ธรรมดา
ครับผม
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าจะต้องเลือกเพลงจีบสาวหนึ่งเพลงอ่ะพี่แน็กจะเลือกเพลงอะไร
ผมคงเป็นแบบเพลงธรรมดาธรรมดาน่ารักครับก็จะพยายามแบบว่าร้องให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยฮะ
บอกบอกชื่อเพลงได้ไหม
เพลงอะไรดีครับเนี่ย
เพลงอะไร เอาแบบเอาหนึ่งเพลงอ่ะที่แบบว่าแต่แบบถ้าแบบว่าเออถ้าแบบว่าต้องแบบจีบคนหนึ่งคนนี้ฉันชอบมากฉันฉันอยากได้เขามาครอบครอง
เพลงอะไรที่อยากร้องให้หนูอ่ะ ปกติพี่แน็กเขาจีบสาวเก่งมากเลยนะ
โอ้ยแย่แล้วไม่ใช่
ใช่อะหนูเคยเห็น
มันงั้นงั้นของั้นขอสักเพลงได้
จริงเหรอ
จริง
ไหม
เอาเพลงไม่ต่างกัน
แล้วทำไม
เอาอย่างนี้ละกัน
ก็ได้เนี่ย
เออร้องให้หนูทำไม
เอฟซี
เราไม่ต่างกัน
ร้องไม่ได้ เออมา
เอาอย่างนี้ละกันใครอยากเห็นพี่แน็กร้องเพลงจีบสาว
จริงๆว่าเป็นไลฟ์ที่กดดันมากเลย
จริงเหรอเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
แซวแซวแซวชิว
ชิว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 
กดดันอะไร
ตรงไหนเนี่ยแม่แซวแซวแซว
เอาอย่างนี้ละกัน
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นอ่ะอันนั้นเลยแล้วกันเนาะทุกคนใครที่อยากเห็นพี่แน็กร้องเพลงจีบสาว
อ่ะเอามา
กดติดตามถ้ามีคนกดติดตามเพิ่มขึ้นหนึ่งพันคนเดี๋ยวให้พี่แน็กอ่ะขอขอขอกีตาร์นะขอกีตาร์เลยเตรียมเลยฮะเตรียมเลยโอ้โหพี่แน็กยืนไหมจะได้แบบว่า
อ่า
ไอ้นั่นเลยเนาะมา
ไม่ระวัง
ไว้ ยืนเลยไหมยืนเนาะพี่นักยืนเลย
เราจะเอาดอกไม้ไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ว่าคุณต้องถูกใจมันสักเพลงแหละ
มาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ติดให้
หรือว่าเอาเอาเอาขา
คุณเบส
เฮ้ยคุณเตรียมมาเหรอ
เฮ้ยเตรียมมาด้วยอ่ะ
จริงปะเนี่ย เวอร์มากเตรียมคอร์ดเพลงมาพร้อม
เฮ้ยขอพี่ขอดูขอหน่อยได้ปะ
ถนัดไหมหรือว่า
เฮ้ยทุกคนเขาทำการบ้านอ่ะ เขาเตรียมคอร์ดมาเลยอ่ะ อ่ะน้องเบสน้องเบสให้ชื่อทำไมให้พี่แน็ก
เฮ้ยมีไม้ด้วยอ่ะ มีไม้ด้วย
ขอบคุณมากครับ
โอ้
ไปไม่ถูกเลยผมโอ้โหมันจะชัดเกินไปไหมเนี่ย เราแบบว่าเป็นว่าเราวางไมค์แล้วสบายๆไหมน่าจะดีกว่าเพราะเรามี
อ่ะได้ได้ได้ ไว้เดี๋ยวอยู่แล้วเนาะโอเค
ถอยผมหน่อยดิเอาวางบนโต๊ะหน้าดีกว่า
ขออนุญาตนะคะ
ได้ครับ
เอ้ย จะมีคนแอบแคปจังหวะนี้ไหมอ่ะฉันเขินเลยฉันอยู่ข้างๆเธอยังเขินเลยอ่ะ
เอาไว้นี่นะ
นี่อย่าเลยตอนที่ผมหลับตาผมเนี่ยผมเตรียมอยู่เอ๊ะหน้าไปเผื่อแบบมี หอมแก้มอะไร ทำไมผมเป็นคนชั่วแบบนี้ใช่ไหม
ได้ไหมถนัดไหมกีตาร์
ได้หมดครับผมไม่ถนัดก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดครับ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่จะ
มา
เสียงชัดดีไหมครับ
ได้ถนัด อ่ะมาอ่ะ มา
ทุกคน
ทุกคนพร้อมนะ
ทุกคนอย่ากดดันเลยขนาดนั้น
กดติดตามก่อนนะถ้าไม่กดติดตามพี่แน็กอย่าพึ่งรอกดติดตามก่อน
คุณเบส คุณเบสต้องช่วยผมร้องให้ฟังด้วยนะ
เอ้ย
ได้สิ
นี่ฉันงงมากว่าฉันมาทำอะไรตรงเนี้ย
มันต้องถูกใจสักเพลงแหละ
ใช่
พี่หลุดขอบเฟรมป้าพี่ต้องเข้ามาหาหนูอีก
ใช่เดี๋ยวเราเข้ามาอีก
เข้ามาอีก อืม เอามา
เออ นี่มันเพลงล็อกมันไม่ใช่เพลงล็อกนะ
ฉันไม่เคยรู้ คนที่สำคัญ นั้นมีค่าแค่ไหน
ขอบคุณมากครับวันนี้ ที่ให้ผมได้
เพราะมาก
จริงไหมเนี่ย
ทำไมร้องให้จบอ่ะ
เดียวแค่ประโยคเดียวเอง
ร้องร้องร้องผมเขินผมเขิน
เพราะมากๆเดี๋ยวตั้งใจฟังแล้วนะ พี่อย่าเถิบไปนั้นมันจะตกขอบเฟรม
ถือผมเลยครับ
เออ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญ นั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงาม นั้นมีค่าเท่าไร ฉันไม่เคย รู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน
แม่งเขินจริงๆเลย
ต่อพี่แน็ก
ไม่เป็นไรผมแก้มือโอ้โหทุกคนสวยอยู่ขนาดนี้ไม่เคยร้องเพลงเพี้ยนขนาดนี้เลย <laughs> คุณเบสไม่ช่วยผมร้องเลยเหรอครับผม
หนูมันไม่ต้องเพลงผู้ชายอ่ะ
มา
ช่วยยังไงล่ะ
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงาม เมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอ